ให้ใจ ให้ใจ ให้เธอดูแลใจฉันไป ให้ใจ มอบให้กับเธอจากฉัน
ให้หนูช่วยถือนะคะ
ให้ใจ ฉันให้เธอไว้ให้ใจ
เป็นไรอะหลงทางเหรอ
กับเธอเท่านั้นฉันให้เธอเป็นเจ้าของใจฉันให้กับเธอผู้เดียว
ไปหาพ่อกัน นั่นไงเจอพ่อแล้ว
ให้ใจ ฉันให้เธอไว้ให้ใจ กับเธอเท่านั้นฉันให้เธอเป็นเจ้าของใจฉันให้กับเธอผู้เดียว
เซอร์ไพร ส์
ไม่มีหัวใจดวงไหนอ่อนแอเกินกว่าจะส่งต่อความสุข รับบทน้องให้ใจโดยน้องวีตา ผู้ที่เคยประสบภาวะเกี่ยวกับลิ้นหัวใจตั้งแต่กำเนิด
คุณสามารถส่งต่อความสุขแบบหนูได้ ด้วยการเป็นเจ้าของน้องให้ใจ คอลเลกชันพิเศษ รายได้ส่วนหนึ่งนำไปสมทบทุนค่าผ่าตัดหัวใจเด็ก มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
Central Retail ให้ใจส่งต่อความสุขไม่รู้จบ